สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็สมาชิก Goodtopup ทุกท่าน วันนี้บริษัท Goodtopup ต้องขอแสดงความเสียใจกับสมาชิก Goodtopup จำนวนหลายท่านที่เสียชีวิตในแต่ละเดือน เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 10 ท่านด้วยกัน ในจำนวน 10 ท่านนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีอยู่ 1 ท่าน คือคุณแม่บุญให้โชติวันนะครับ ท่านได้เสียชีวิตในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ บริษัท Goodtopup มีกองทุนสวัสดิการที่จะช่วยเหลือมอบให้แก่ทายาทของผู้เสียชีวิต ตลอดระยะเวลาราวๆ 100 วันที่คุณแม่บุญให้เป็นสมาชิก Goodtopup บริษัทก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่คุณแม่บุญให้ได้เป็นสมาชิก และก็ช่วยขยายธุรกิจ โดยบริษัท Goodtopup เนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ว่าการเป็นสมาชิกจะต้องเติมเงินเท่านั้นเท่านี้จึงจะได้รับสวัสดิการกองทุน มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวครับ หลังจากเป็นสมาชิกแล้ว ก็ขอให้เป็นสมาชิกครบ 90 วันเมื่อเสียชีวิตก็จะได้รับเงินกองทุนสวัสดิการตามจุดต่างๆที่สมาชิกแต่ละท่านสมัครนะครับ กรณีของคุณแม่บุญให้ ซึ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น ท่านเป็นสมาชิกกับ Goodtopup ราวๆ 100 วัน ตลอดระยะเวลา 100 วันนั้น จะเติมเงินหรือไม่เติมเงินไม่ใช่เงื่อนไข ปรากฏว่าท่านเสียชีวิตลง บริษัท Goodtopup ก็นำเงินสวัสดิการจำนวน 23,781 บาท มามอบให้แก่ทายาท ในวันที่คุณแม่บุญให้สมัครสมาชิกนั้น ท่านได้จ่ายเงินเข้าร่วมธุรกิจเพียง 3,200 บาทเท่านั้น ผ่านไปราวๆ100 วันนะครับ เมื่อท่านเสียชีวิต ทายาทของท่านก็ได้รับการบรรเทาความเดือดร้อน จากกองทุนสวัสดิการของ Goodtopup วันนี้ก็ได้นำเงินสวัสดิการนี้มามอบให้แก่ทายาทที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่มีความเป็นห่วงเป็นใยบุคคลในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่และบุคคลที่เรารู้จัก เชิญเขามาร่วมธุรกิจกับ Goodtopup ก็ได้ธุรกิจระหว่างมีชีวิต สามารถสร้างความร่ำรวยจากแผนการตลาดของบริษัท Goodtopup ถึงวันหนึ่งคนเราหนีไม่พ้นครับ ยังไงก็ต้องจากโลกนี้ไป Goodtopup ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกรณีคุณแม่บุญให้นี่เป็นตัวอย่างหนึ่ง ในทางธุรกิจไม่ได้หยุดชะงักนะครับ เมื่อคุณแม่บุญให้ได้เสียชีวิตไปแล้ว บริษัทก็ได้ให้ทายาทของคุณแม่บุญให้ เอาชื่อของทายาทคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคุณแม่บุญให้ท่านได้มอบเป็นมรดกไว้มาสวมลงรหัสนั้นได้เลย การสวมลงรหัสนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น สามารถสวมสิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง องค์กรธุรกิจที่คุณแม่บุญให้ได้สร้างไว้ก็ยังขับเคลื่อนต่อเนื่องอย่างไม่มีสิ้นสุดครับ นี่คือสวัสดิการแท้จริงและเป็นมรดกแท้จริงโดย Goodtopup ครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ